ช่วงนี้ฝนตกนะ
เออตกตลอด
ท้องฟ้ามืดครึ้มตลอด แล้วดูสิ
ครับบางพื้นที่ยังมีแล้งอยู่นะ
แต่ก็บางคนก็บอกว่า
ก็เริ่มน้อยลงแล้ว
ก็โอเคขึ้นนะ
ครับ
ในน้ำฝนไปเติมน้ำในเขื่อนขึ้นเนี่ย
อืม
ก็ทำให้เรียกว่าใจชื้นขึ้นอ่ะ
ครับ
ชาวนาชาวไร่อะนะที่เขาอยู่ใต้เขื่อนเนี่ยนะเมื่อเช้านี้เองครับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเขาก็
ครับ
ออกพยากรณ์ลักษณะอากาศทั่วไปนะฮะ
ครับ
24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับก็บอกว่าภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกตะวันตกนะฮะภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะฮะจะมีฝนหนักบางแห่งนะฮะก็ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่สะสมนะฮะ
อืม โอ้โห ครับ
อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ภาคใต้ครับอันดามันนะฮะคลื่นสูง 2-3 เมตร
อืม
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ด้วย
ครับ
นี่ครับในส่วนของเรื่องฝนนะ
อืม
ทุกภาคทั่วไทยครับ
ตก
รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยฮะ
ชุ่มฉ่ำ
มีฝน 50-60% ของพื้นที่ทั้งนั้น
ครับ
นะครับก็อย่างเมื่อเช้านี้ก็ พรมพรำมาเมื่อคืนนี้ก็พรำพรำตลอด
นี่ครับ โปรยปลายครับโปรยปลายโปรยปลายครับ
นะฮะโปรยปลายโปรยปลายนะครับแล้วก็ มีน้ำท่วมนะกรุงเทพมหานครเนี่ยเรียกว่าน้ำท่วมขังแล้ว
ครับบางจุด รอการระบาย
<laughs> ไม่รอระบายหรอก
ครับ
นี่ฮะก็ น้ำท่วมทีก็รถติดทีหนึ่ง
ครับ
ไม่ท่วมก็ติด
อะไรฮะ
ก็
กรุงเทพไม่ท่วมก็ติด
โอ้ผมนึกว่าคุณบ่นอะไร
อ๋อ
<laughs> ไม่ท่วมก็ติดนะ
ผมก็ต้องกลับบ้าน
โอเค เห็นงำงำนึกว่ามีปัญหาอะไร
อาจจะต้องติดนิดนึงนะครับ
นะครับ